สวัสดีครับ นุโนนทองฅนสร้างงานครับ คลิปนี้ก็ มาชมการเข้าบานประตูนะครับ ในการบากร่องใส่บานพับเนี่ยผมจะบากด้านเดียวนะครับ เฉพาะ ด้านประตูนะครับ ส่วนด้านวงกบนี่ผมจะไม่ได้บากร่องนะครับ นี่ครับบากร่องใส่ บานพับ เมื่อบานพับประกบกันแล้วนี่จะเสมอกันแบบนี้นะครับ จะบากด้านเดียว ส่วนด้านวงกบนี่จะจะไม่ได้บากนะครับ ซึ่งโดยส่วนมากแล้วเขาจะ บากทั้งสองฝั่งนะครับ ทั้งประตูและก็วงกบด้วย ตำแหน่งในการบากร่องนะครับ วัดจากริมประตูมา สิบห้าถึงยี่สิบ เซนนะครับ แล้วก็แบ่งครึ่งใส่ บานพับตรงกลาง ซึ่ง ประตูตัวนี้ไม่ได้หนักมากนะครับ ผมใช้แค่บานพับแค่สามตัวก็พอ ซึ่งถ้าเป็นไม้เนื้อแข็งเนี่ยต้องใช้ถึงสี่ตัวนะครับ บานพับ แต่ตัวนี้เป็น ไม้อัดกระดาษอัด ใช้สามตัวก็พอครับ ไม่หนักมาก เมื่อบากร่องใส่บานพับเสร็จ ตรงบานประตูนี่ครับ เราก็จัดตำแหน่งนะครับ ให้มัน อพอดี แล้วก็ยิงสกรูเข้าไปเลยครับด้านนี้ทั้งสี่ตัวเลย เราก็ยิงสกรู บานพับทั้งสามบานนะครับ จะมีน็อตบานละสี่ตัวนะครับ ด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งก็เอาไว้ไปติดที่วงกบนะครับ แต่เราติดที่ตำแหน่งนี้ก่อนทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งสามบาน ง่ายๆครับวิธีนี้ ในการ เข้าบานประตูนะครับ การบากร่องใส่บานพับเนี่ย ด้านเดียวเนี่ยผมว่ามันสะดวกและก็ง่าย กว่า ที่ไปบากที่วงกบด้วยนะครับ เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยต้อง อมันช้าช้ากว่าด้านนี้ด้านเดียวครับ ซึ่งการประกบใส่บานพับเข้าไปแล้วก็ เสมอกันครับ เวลาประกบเข้าไปแล้วก็ไม่แตกต่างไม่แตกต่างกันเลย เวลาปิดประตูเข้าไป นี่นะครับ เมื่อเรายิงสกรูด้านประตูเสร็จแล้ว เราก็จะมาติดตั้งด้านวงกบนะครับ ในการติดตั้งบานประตูนี้ก็ไม่ได้ยาก มากมายนะครับ คลิปนี้ผมก็ทำเพียงคนเดียวนะครับก็จับ จัดตำแหน่งเพียงคนเดียวนะครับ ในการเข้าบานประตู ตรงวงกบนี้นะครับ เราก็ต้องมีไม้ไม้รองนะครับไม้รองตรง บานประตูด้านล่างและก็ด้านบนนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นบานสำเร็จเนี่ยเขาจะ รองมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณ สามถึงสี่ มิลแต่ถ้าไม่มีเราก็ต้องเอามาลองเองนะครับเพื่อเวลาเปิดปิดประตูเนี่ย มันจะได้มีช่องว่างเปิดปิดง่าย เราก็ต้องหาไม้มาลองก่อนนะครับก่อนที่จะ ยิงสกรูติดบานพับ วงกบเข้าไป ครับเมื่อเราจัด ตำแหน่งได้ที่แล้วเราก็ต้องยิงยึดไว้ก่อนนะครับ ยังไม่ต้องยิงทุกตัวนะครับ เราต้องยิงน็อตยึด บานนี้ ตัวหนึ่งแล้วก็บานด้านบน อีกตัวหนึ่งแล้วก็เราก็ มาทำการเปิดปิดดูก่อนว่า มันพอดีหรือเปล่า หรือถ้าไม่พอดีไม่สวยงามเราก็ต้องขยับบานพับ นะครับนี่เป็นเทคนิค เล็กๆน้อยๆครับ ในการ เข้าบานประตู นี่นะครับผมก็ยิงตัวล่างตัวบนไว้ ตัว ล่างตัวบนตัวกลางไว้อย่างละตัวนะครับ แล้วก็เปิดปิดดู ว่ามันสามารถเปิดปิด ง่ายหรือเปล่า พอดีหรือเปล่า เราค่อยทำการ ยิงสกรูทุกตัวนะครับ บานละสี่ ตัว นี่นะครับเสร็จแล้วก็ตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับ การยิงสกรูนี่ต้อง ยิงให้มิดนะครับ หัวสกรูนี่ต้องมิดลงเลยนะครับเวลาเราเปิดปิดประตูนี้มันจะ ไม่ได้ค้ำยันกันนะครับ นี่ครับเป็นบานประตูสำเร็จ ก็เรียบร้อยนะครับ ปิดเปิด เข้าได้มิดชิดดีเรียบร้อยก็ โอเคครับ ก็เหลือ ใส่ลูกบิดนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำคลิป ติดตั้งลูกบิดให้ดูนะครับ ซึ่งเข้าบานประตูนี้ก็เรียบร้อยนะครับถ้าใครต้องการที่เป็นกลอนประตูก็ ใส่กลอนประตูได้เลยแล้วก็ใส่มือจับก็เสร็จเรียบร้อยเลยแต่ของผมนี่จะ ทำการเจาะลูกบิดใส่อยู่นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำคลิปให้ดู ส่วนคลิปนี้ก็ ประมาณนี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ